อ่าก็สวัสดียามเย็นยามบ่ายพี่น้องเอ้ย อาจจะย้อนแสงหน่อยนะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายเนาะ ช่วงบ่าย สามสี่ห้าโมงเนาะ ก็ คือเก่าพี่น้องคือเก่ามาเลาะ ถ่าย แปลงนาข้าวคือเก่า สำหรับไอ้อันนี้ก็แปลงนี้ก็เป็นญาติญาติกันพี่น้อง เป็นแปลงญาติญาติกัน ก็คือเก่าแหละคือไม่ว่าแต่ที่ไหน ปีนี้นี่โอ้ย ไม่ว่าแต่นาดำหรือนาหวาน ตายห่วงหลายพี่น้องตายรวงเยอะเลยนี่ อันนี้ก็เป็นคือกันพี่น้องแปลงนี้ก็เป็นคือกัน หลายเลยนี่ เห็นไหมคือมันมันกลมกลืนกับข้าวเฉยๆมันเลยดูเหมือนไม่เยอะแต่ที่จริงก็มีเยอะพี่น้องหลายคนนะ เห็นบ่ตายห่วงเบิดคน ตายรวงเยอะเลยพี่น้องอืมนี่ เนี่ยปีนี้นี่ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านหลายจังหวัดคือกันคอมเมนต์เข้ามา ว่าเป็นเยอะสำหรับไอ้ โรคไอ้ ไอ้เน่าคอรวงหรือว่าตายรวงนี่แหละ ก็คือก็สาเหตุกับมันมาจากไอ้พวกไอ้หนอนนี่แหละพี่น้องหนอนกอหนอนกอ ที่มัน ไอ้กัดกิน กัดกินน้ำเลี้ยงเจาะเข้าไปใน ในนี้แหละพี่น้อง เจาะเข้าไป ในอันนี้แหละเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็คือกันนี่ เห็นบ่นี่ เนี่ยมันเจาะเข้าไปนี่พี่น้อง เนี่ยดำๆเนี่ยเห็นไหม มันเจาะเข้าไปหลายพี่น้องปีนี้ หลายพื้นที่ก็เป็น เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกก็หลายพื้นที่หลายจังหวัดพี่น้องเป็นหลาย ก็คือว่าคือสภาพอากาศปีนี้มันฝนมันดีพี่น้องฝนมันดี เมื่อคืนก็โอ้ย เมื่อคืนก็ฝนตกพี่น้องฝนตกอยู่ที่มุกดาหารนี่ ตกแห้งเติบอยู่พี่น้องตกแห้งเติบอยู่ ตกทั้งตกทั้งลมพี่น้องเอ้ย ทั้งตกทั้งลมเลย แต่ก็อย่างว่าเนาะ คือถ้าเป็นนาหวานนี่ คือจะเรียบร้อยไปแล้วแหละพี่น้องบ่เหลือดอกถ้าแม่นฝนตกแห้งคือจังเมื่อคืนถ้าเป็นนาหวานแต่ว่าแปลงนี้พามาดูพี่น้อง สลับแปลงนาดำพี่น้อง นี่นาดำนาดำก็อย่างว่าคือมันมี มันมีช่องว่างพี่น้องมีช่องลมช่องไฟ ทำให้ ไอ้พวกอากาศพวกน้ำอะไรพวกนี้มันมันลอดผ่านได้เพราะนั้นนี่ ข้าวนาดำเนี่ยมันก็เลย ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของไอ้ ข้าวล้มพี่น้องในเรื่องของข้าวล้ม อันนี้แหละมันมันก็มีข้อดีคือกันพี่น้อง ไอ้ข้าวนาดำก็มีข้อดีเหมือนกัน ก็คือ หลักๆก็คือมันไม่ล้มเลยพี่น้องมันบ่ล้มแล้วมันก็งาม จัดการง่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ถอนวัชพืชอะไรพวกนี้เนาะควบคุมวัชพืชหญ้ามันก็ไม่ค่อยเยอะ และที่สำคัญก็คือ นาดำนี่ผลผลิตมันผลผลิตมันสูงพี่น้องผลผลิตมันสูง ส่วนแปลงนี้เนี่ยอาจจะดูเป็นแบบ ปลอมปลแหลมแหน่จักหน่อยก็เพราะว่ามันเป็นนาดินทรายพี่น้องมันเป็นนาดินทราย แต่นาดินทรายนี่ได้ได้รวงข้าวขนาดนี้นี่ ผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะนี่อันนี้เป็นทราย เป็นทรายแบบทรายทรายดำพี่น้องไม่ใช่ไม่เชิงว่าทรายขาว เออไม่ไม่เชิงว่าทรายแท้เป็น เป็นทรายปนร่วนพี่น้อง อืมแต่แถวบ้านผมก็เอิ้นว่าดินทรายนั่นแหละพี่น้องเออแต่ไม่ใช่ขาวแท้เออก็มีขาวบ้างดำบ้างปนผสมปะปนกันไป อืม แต่ก็คือว่าเนาะ แต่ละพื้นที่ก็การทำนา แต่ละพื้นที่มันก็บ่คือกัน พื้นที่ไหนที่มัน ไอ้พื้นที่สภาพที่มันเหมาะแก่การปลูกข้าว ผลผลิตมันก็สิจะเยอะเป็นธรรมดาพี่น้อง ส่วนพื้นที่ไหนที่ เขาเรียกว่าดินมันไม่เหมาะ ในการทำนา แต่ทีเนี้ยมันไปทำอย่างอื่นไม่ได้ก็ ก็จำเป็นต้องทำนาก็ เฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยคือจังบริเวณแถวนี้มันเป็น มันเป็นนาน้ำคำพี่น้องมันเป็นนาน้ำคำ มันทำอย่างอื่นไม่ได้มันปลูกอิหยังก็บ่ได้ มันก็เฮ็ดได้แต่ไอ้นาอย่างเดียว ถามว่าผลผลิตมันดีไหม มันก็พอได้พี่น้องมันก็พอได้แต่ละปีที่ผมสอบถามมาก็ ก็พอได้อยู่ แต่ถามว่าได้เยอะเหมือนนาดินเหนียวไหม มันก็บ่หลายคือนาดินเหนียวดอกพี่น้อง เพราะนั้นก็สำหรับใครที่จะทำนาก็ พยายามเบิ่ง ดูพื้นที่นั่นแหละพี่น้องเบิ่งพื้นที่ ผมก็ได้ให้แนวทางไปแล้วเนาะว่าการทำนาที่จะทำให้มันได้ ผลผลิตสูงคุ้มทุน นี่ก็คือสำคัญก็คือพื้นที่พี่น้องพื้นพื้นที่จะต้องเหมาะ พื้นที่จะต้องเหมาะ ถ้าพื้นที่ไม่เหมาะนี่ถามว่า ปลูกข้าวได้ไหม มันก็ปลูกได้พี่น้องแต่ว่า มันจะมีผลเสียในเรื่องของผลผลิตพี่น้อง ผลผลิตมันก็จะน้อยมันก็อาจจะ อาจจะไม่คุ้มค่านั่นแหละ เนี่ยก็พี่น้องก็เลือกเอาพี่น้องตัดสินใจเอา คือว่าแหละแต่ละคนก็บ่คือกันพี่น้องมักบ่คือกันเหมือนที่ผมทำคลิปเสนอไปบอกว่า ให้ ไอ้ ชาวนาของเราเนี่ยต้อง พิจารณาดูดีๆในเรื่องของการทำนา ในเรื่องของไอ้ต้นทุนต้นทุน เบิ่งต้นทุนเป็นหลักเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยคือชาวนาเราก็ ขาดทุนซ้ำซากนะพี่น้องชาวนาเฮาขาดทุนซ้ำซากเนาะ ผมก็เลยได้ให้ข้อคิดให้แนวคิดไปว่า บางครั้งบางทีเนี่ยเราเวลาเราปลูกข้าวเนี่ยเราก็ต้องพยายามดูต้นทุนด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่คิดแต่ว่าให้เอาข้าวสวยให้เอาข้าวงามให้ได้ผลผลิตสูงแต่ลืมไปว่าต้นทุนมันมันคุ้มค่าไหมแบบนี้เนี่ยก็ยังไม่วายมีคนเข้ามา <laughs> บอกว่าโอ้ การทำนามันคือวิถีชีวิตเพิ่นว่า เฮ็ดนามาแต่พ่อแต่แม่ปู่ย่าตายายก็ทำนามาเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นก็มันคือวิถีชีวิตเพิ่นว่า ก็ไม่ว่ากันนะเนาะมักไผมักมันแต่สำหรับผมนี่ผมสิ ให้แนวคิด สำหรับการทำนา ว่า ต้องต้องมองต้นทุนพี่น้องต้องมองต้นทุนมองเป็นตัวเงินนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าปัจจุบันนี่มันเฮ็ดอิหยังมันก็ใช้เงินพี่น้องพอมันใช้เงินนี่มัน มันก็ต้องหาเงินไงแม่นบ่เออ พอหาเงินไม่ได้หรือว่าทำนาแล้วมันขาดทุนแบบนี้น่ะ เราก็ต้องคิดมาย้อนมองในในในชีวิตประจำวันของเราว่า คือทำแล้วมันไม่ได้เงินทำแล้วมันขาดทุนเนี่ย แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไรเห็นบ่เฮาก็ต้องมองจุดนี้พี่น้อง เพราะว่าการใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่า มันต้องใช้เงินพี่น้องมันต้องใช้เงิน ไปไสมาไสมันว่าอยู่บ้านนอกคอกนาเรานี่แนวใดแนวใดมันก็ใช้เงินคือเก่าพี่น้อง เออบางคนก็ บอกว่าโอ้อยู่บ้านนอกคอกนาเรามันบ่ได้ใช้เงินเพิ่นว่าเออใช้บ้านไม่ได้เช่าข้าวไม่ได้ซื้อว่าซั่น แม่นพี่น้องบ้านบ่ได้เช่าข้าวบ่ได้ซื้อ อืมแต่ว่าภาษีสังคม ค่าน้ำค่าไฟ ค่ากฐินค่าผ้าป่า ค่าฌาปนกิจ ไอ้โอ้สัมมาปิพี่น้องเออเดี๋ยวบุญนั้นผ้าป่านี่กฐินนั้น วัดหันวัดนี่เดี๋ยวก็มีงานบุญครอบครัวละห้าร้อยครอบครัวละพันประกาศแล้ว หมุนอยู่จังซี่แหละพี่น้อง ไม่ใช่ว่ามาอยู่บ้านนอกแล้วนี่มันสิบ่ได้ใช้เงินจักบาทมันบ่แม่นพี่น้อง ขนาดน้ำก็ยังได้ซื้อกินพี่น้อง น้ำขวดละสิบบาทก็ยังได้ซื้อกินพี่น้องเอ้ย สิไปหาขุดน้ำสร้าง เจาะน้ำสร้างกินคือจังสมัยแต่ก่อนมันไม่มีแล้วเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะปัจจุบันนี่เฮาอิหยังมีมีแต่ซื้อกับซื้อพี่น้อง เออปุ๋ยก็ยังได้ซื้อเขาเลยปัจจุบันนี่นะเฮ็ดนานะเฮาสิ แม่นอยู่สมัยแต่กี้เนี่ยสมัยตอนผมเด็กๆเนี่ยผมก็จื่อได้อยู่ พ่อแม่พา ซาวนาพาเบิกเบิก เขาเรียกว่าเบิกป่าใหม่ ผมก็ยังทันอยู่พี่น้อง อันนั้นนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยพอเม็ดพี่น้องไม่ได้ใส่ปุ๋ยพอเม็ด เออเฮ็ดนาดำปักดำไปก็ได้เกี่ยวเพราะว่าอิหยังเพราะว่า สมัยก่อนมันเบิกป่าใหม่พี่น้องสมัยก่อนมันเบิกป่าใหม่เฮ็ดนาใหม่ๆเออมันมันปุ๋ยอิหยังมันก็หลายเออแต่ปัจจุบันนี่น่ะ ฮ้วยถ้าบ่ใส่ปุ๋ยนี่ทำนาแบบบ่ไม่ใส่ปุ๋ยนี่แล้วโลดเจ้าสิได้กินพี่น้องเออแล้วโลดเพราะนั้นน่ะทุกอย่างมันคือต้นทุนพี่น้อง พอมันมีต้นทุนต้นทุนก็คือเงิน เออเพราะนั้นน่ะเราก็ต้องคิดพี่น้อง เออว่าเราทำไปแล้วเนี่ย เออวัตถุประสงค์ของเฮาคืออิหยัง เออวัตถุประสงค์ของเฮาคือ ทำแล้วให้คนอื่นรวยเออหรือว่าทำแล้วเนี่ยให้เราได้เงินคืนกลับมาบ้างเอออย่างน้อยๆเนี่ยผมผมได้พูดไปแล้วว่าอย่างน้อยๆเนี่ย เออทำนาเนี่ยมันจะต้องได้ทุนคืนพี่น้อง เออปีหนึ่งทำงานเออปีหนึ่งทำนาลงทุนหมื่นหนึ่งเออสิบปี เออเงินหมื่นหนึ่งก็ยังเหลือเพราะว่ามันมัน มันเขาเรียกว่ามันเป็นเงินหมุนไงเออแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำนา เออลงทุนไปหมื่นหนึ่ง เออขายข้าวเออได้แปดพันเออขาดทุนเออปีละสองพัน สองพันซุปี เออปีละสองพัน สองพันทุกปีสิบปีขาดทุนสองหมื่นเห็นบ่เอาไปเอามาแล้วคือทำนามาสิบปีเสียเวลาถิ่มซื่อๆอืมแถมยังเสียเงินหมื่นอีกเสียแฮงเสียเวลาไปอีกเออเพราะนั้นมองจุดนี้พี่น้องเออมองต้นทุนเป็นหลักเออผลผลิตน่ะจะได้มากจะได้น้อยก็ก็ซ่างมันดอกเออขอแค่ให้ให้เรานี่ได้ทุนคืนมาบ้างเออขอให้เรานี่ได้เงินคืนมาบ้างพี่น้อง เอออย่างน้อยๆให้มันได้ทุนคืนพี่น้องเออลงทุนหมื่นหนึ่งก็ต้องได้คืนมาหมื่นหนึ่งพี่น้องเออมันมันแบบนี้มันถึงจะถูกพี่น้องเออเพราะว่าชีชีวิตการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้มันคือการใช้เงินพี่น้อง เออบ่มีดอกอยู่ซื่อๆแล้วอยู่บ้านนอกอยู่ซื่อๆเออบ้านไม่ได้เช่าข้าวไม่ได้ซื้อแล้วคิดว่าจะไม่ใช้ไม่ได้ใช้เงินบ่แม่นเจ้าคิดผิดแล้วอันนั้นน่ะอยู่ไสก็ใช้เงินพี่น้อง อ่ะโอเคประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟังอาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย พูดไปจ่มบ่นไปเรื่อยเปื่อยโอเคครับผม